หนุมาน พยายามที่จะจับ นางสุพรรณมัจฉานะครับสังเกตดูนะครับ ว่าหนุมานจะจับนางสุพรรณมัจฉาได้ไหมนะครับนางสุพรรณมัจฉาก็จะไล่ดำโชว์ลีลาอยู่แต่ไม่รู้ว่า หนุมานมาตอนไหนนะครับตอนนี้ สมมุติว่าไม่เห็นก็แล้วกันนะสมมุติว่าไม่เห็นผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะไม่ <laughs> ลองดูนะครับว่าหนุมานจะจับสุพรรณมัจฉาได้ไหม <laughs> นางสุพรรณมัจฉาก็ ลำนะแสดงนะ จับได้หรือเปล่าจะรู้ตัวแล้วครับจับหางก่อนตัวนี้นะฮะ นะ จับหางก่อนไม่ยอมนะครับนะสุพรรณมัจฉาไม่ยอมนะครับ ตอนนี้นะ ไม่ยอมให้จับนะครับ มารีบมาพี่ นะพี่จะจับให้ได้นะครับนะสังเกตดูนะครับ เป็นเรื่องราวผ่านตัวละครนะครับนะ จับแต่หางนิดนึงไม่ให้จับทั้งตัวก็แต่หางนิดเดียวเนาะพอ จับได้หรือยังเนี่ยสงสัยน่าจะจับได้แล้วมั้ง <laughs> น่าจะจับไปด้วยกันนะตอน หนุมานนี่สุดยอดเลยนะครับจับจนได้นะครับจับจนนางมัจฉา สวยงามมากนะครับนักแสดงน้อง ซาร่านะครับนักแสดงแล้วก็คุณครูนะครับ คุณครูณัฐพลศรีหาโคตรนะครับเสียงปรบมือด้วยนะครับ จับจนนะฮะ ต่อไปแนะนำคุณครู ครับก็ถือว่าการแสดงชุดเมื่อกี้นี้ก็คือหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉานะครับสุพรรณมัจฉาก็คือปลาทองนั่นแหละนะสุพรรณแปลว่าทองนะสุพรรณสุวรรณก็เดียวกันแปลว่าทองนะสุวรรณภูมิเราจะเคยได้ยินใช่ไหมนะจะแดนสุวรรณภูมิสุพรรณนะ เปลี่ยนวอเป็นพอหรืออะไรลักษณะนั้นเป็นภาษาไทยเรานี่แหละนะฮะก็คือปลาทองอ่ะเป็นปลาตัวทอง นะปลาทองนะครับอ่ะต่อไปก็ ในโอกาสนี้ก็ขอเชิญคุณครู